คุณเมย์มาพร้อมกับเรื่องที่เพื่อนรุ่นพี่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้าของเพื่อนที่ชอบรังแกสัตว์เป็นประจำ จน มีเวรกรรมบางอย่างตามทันครับมาพร้อมกับเรื่องของศีลข้อที่1เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กับสายของคุณเมย์นะครับและตอนนี้เราติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเมย์
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเมย์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
บางกะปิค่ะ
เจ้าแถวบางกะปินะ คุณเมย์กับผมเคยคุยกันแล้วหรือยังเอ่ย
ค่ะ เคยคุยกันแล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
เดือนที่แล้วตอนนั้นมาเล่าเรื่องอะไรจำได้ไหมครับ
เรื่องศีลข้อที่3ค่ะ
โอ้มาเกี่ยวกับเรื่องศีลมาเป็นธีมนี้เลยนะ
คือจริงๆหลังจากเล่าไปคราวที่แล้วอะค่ะก็มีเพื่อนหลายๆคนแล้วก็พี่อะไรเงี้ยก็คือมาเล่าให้ฟังเยอะมากเพราะเมย์เล่าว่าเมย์ไม่เคยเจอเองอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้เมย์ฟังแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะเมย์รู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับคราวที่แล้วเมย์ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าก่อน
ดีดี ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องของ
ค่ะ
ศีลข้อที่1ก็คือปาณาติปาตา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตค่ะ
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถูกไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงเชิญเลยครับคุณเมย์
ก็ขออนุญาตเริ่มนะคะก็คือว่าเมย์ค่ะเป็นคนเป็นทาสแมวนี่แหละชอบเลี้ยงแมวมากแล้วบังเอิญไปเห็นใน
ครับ
Facebook รุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาโพสต์รูปแมววิเชียรมาศน่ารักมากแล้วเขาก็ขึ้นแคปชั่นว่า
ครับ
แมวผีบอกครบ 13 ปีแล้วนะที่อยู่ด้วยกันมาเมย์ก็แบบไปก็เลยไปคอมเมนต์ทักเขาว่าแบบเฮ้ยแมวผีบอกคืออะไรแมวผีบอกให้เอามาเลี้ยงเหรอพี่ก็คือตอนแรกเนี่ยแซวเล่นขำๆเขาก็พิมพ์กลับมาว่า
อืม ครับ ครับ
ว่าจะหลังไมค์ไปพอดีแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยหลังไมค์มาเล่าให้ฟังค่ะถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวขอเริ่มเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้ค่ะมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ13ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยที่บีเขายังเป็นเหมือนเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายแล้วเก็บข้อมูลด้านภาษาศาสตร์อะค่ะ
ครับ
แล้วเขาต้องไปเก็บข้อมูลด้านภาษาท้องถิ่น
อืม
ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคกลางตอนบนนะคะ
ครับ
ที่เขาก็เลยไปขออยู่กับบ้านเพื่อน ที่เพื่อนบอกว่าไปอยู่บ้านเขาได้มีห้องว่างแล้วแม่ของเพื่อนเนี่ยก็เป็นคุณครูด้วยก็รู้จักคนในพื้นที่เยอะก็น่าจะทำให้เก็บข้อมูลได้ง่าย
ครับ
แต่ตัวเพื่อนเนี่ยจะไม่ได้ไปพร้อมกับพี่บีเพราะตัวเพื่อนเองอ่ะ ก็ต้องไปเก็บข้อมูลที่ภาคใต้เหมือนกัน
อืม
จะตามมาได้อีก 2-3 วันหลังจากนั้นพี่บีก็เลยเดินทางไปคนเดียวก็ขับรถไปค่ะตอนนั้นก็คือสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้กันดารอะไรมากแล้วมันมีอินเทอร์เน็ตและมันมีสกายคุยกับเพื่อนแล้วเขาก็เลยคิดว่าไปคนเดียวได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ค่ะพี่บีก็เดินทางไปถึงบ้านเพื่อนเนี่ยในช่วงเย็นวันเสาร์นะคะ
ครับ
โดยพี่บีก็มีแผนว่าเขาจะอยู่ประมาณ1สัปดาห์เก็บข้อมูลเสร็จแล้วก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะขึ้นมาเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะพอเขาเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็บอกว่าโหพอไปถึงในบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นอาณาบริเวณใหญ่เลยมีเหมือนมีบ้านหลายๆหลังอยู่ในที่ของปู่ย่าตายายเนี่ยแหละก็อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ตามสไตล์คนไทยภาคกลางค่ะ
อืม ครับ อืม
พี่บีเนี่ยเขาก็ได้ไปอยู่ที่เรือนใหญ่เรือนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรือนไทยที่ยกพื้นสูงมากแล้ว ก็คือสูงแบบเขาบอกว่ามันก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวเพราะว่ามันต้องยกพื้นมีน้ำท่วมในภาคนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้านล่างเนี่ยเป็นปูน
อืม
แล้วก็จะมีบ้านอื่นๆอยู่ในรั้วหลังอะไรเงี้ยพี่บีเนี่ยค่ะเขาได้พักอยู่ชั้นบนของบ้านนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าพอเขาเปิดหน้าต่างไปเนี่ยโอ้มันน่ารักตอนแรกบรรยากาศมันดีมากพอเปิดหน้าต่างไปเขาจะเห็น
ครับ
เรือนหลังเล็กๆเนี่ยอยู่ท่ามกลาง ต้นไม้ใหญ่อีกเรือนนึงเขาก็รู้สึกว่าเรือนหลังนี้น่ารักจังเลยแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ไปถามใครว่าเป็นของใครหรืออะไรนะคะก็
อืม ครับ
นอนไปค่ะ คืนแรกที่เดินทางไปถึงเนี่ยพี่บีเล่าให้ฟังว่า อาจจะเป็นเพราะพี่บีเหนื่อยจากการขับรถหรือเหนื่อยจากการเดินทางเขารู้สึกว่าตัวเองอะโดนผีอำคืออาการก็คือเหมือนแบบตื่นแต่ขยับตัวไม่ได้รู้สึกตื่นแหละแต่
ครับ อืม
ขยับตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเฮ้ยวันนี้เขาขับรถมานานมันขับรถมาหลายชั่วโมงอ่ะมันอาจจะเป็นร่างกายมันอาจจะล้าเขาก็คิดตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ก็พยายามข่มตาหลับ แต่พอหลับไปทีเนี้ย เขาได้ยินเสียงแปลกๆที่บริเวณหน้าต่างข้างหัวนอนก็คือเป็นบ้านไม้
อืม ครับ
เสียงที่เขาได้ยินที่เขาทำให้เมย์ฟังนะคะมันจะเป็นเสียง กึก กึก แล้วก็เป็นเสียงคลือ
อืม
คลือ
อืม
คลือแบบนี้ค่ะ
เสียงเหมือนกับเป็นเสียงอะไรบางอย่างเคาะแล้วก็เป็นเสียงอะไรบางอย่างขูด
กระทบ ใช่ค่ะ
เฮ้ย อืม
เขาก็ ข่มตานอนแบบก็พยายามนอนให้หลับ
ครับ
แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ย เขาก็พยายามลืมเรื่องนี้แบบ เอ้ยเดี๋ยวออกไปเก็บข้อมูลคงไม่มีอะไรหรอกเมื่อคืนรีบนอนไม่ได้ไหว้อาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ไหว้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็วันนั้นเขาก็ออกไปเก็บข้อมูลค่ะทั้งวันไม่ได้มีอะไร กลับมาตอนกลางคืนหัวค่ำ
ครับ
เขาก็สกายคุยกับเพื่อนยุคนั้นยังเป็นยุคสกายอยู่นะคะ
อืม ครับ
เขาก็สกายคุยแล้วเขาก็นั่งหันหลังให้หน้าต่าง
อา
อันที่เขาได้ยินเสียงเมื่อคืนแหละเขานั่งหันหลังแล้วเพื่อนเขาที่อยู่ในกล้องอ่ะ ก็บอกว่าเฮ้ยบีใครปีนหน้าต่างคือเหมือนเห็นมืออ่ะที่เกาะที่ขอบหน้าต่างพี่บีเขาก็หันไปเขาบอกไม่มีอย่าล้อเล่นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อา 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 อา
แล้วเพื่อนเขาบอกว่าไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้ล้อเล่นแค่นี้ก่อนนะปิดกล้องก่อนไม่น่ากลัวมากอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเขาก็คือแบบปิดกล้องแล้วหนีไปเลย
อา
<laughs> ทิ้งพี่บีไว้กับความว่างเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่คือเพื่อนที่คุยเนี่ยไม่ใช่เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
อืม
เขาก็ พี่บีก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าต่างนี้ต้องไม่ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วต้องมีอะไรที่เนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็เลยเริ่มเขาก็สวดมนต์ค่ะแล้วก็เริ่มขอว่าแบบลูกมาศึกษานะลูกมาทำงานขอให้ลูกแบบ อย่ามาให้ลูกเห็นอย่าอะไรอย่างนี้เลยเพราะลูกกลัวอะไรเงี้ย
ครับ
คืนนั้นเขาก็นอนก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
อืม
แต่เวลาเดิมเลยค่ะประมาณตี 4กว่า
ครับ
เสียงเดิมมาอีกแล้ว กึกกึกคลือคลือคลือแล้วก็เงียบค่อยๆเบาลงไป
อืม ครับ
คราวนี้พี่บีเลยรีบตื่นเลยรีบตื่นแล้วเดินลงไปแบบเดินลงไปข้างล่างเลยเพราะมันก็คือตี 4กว่าตามต่างจังหวัดมันก็เริ่มคนบริเวณนะเขาก็เริ่มตื่นกันแล้วเหมือนกันแม่เพื่อนก็เริ่มตื่นแล้ว
อา
เขาก็ลงไปอยู่ข้างล่างตรงโถงแต่เขาเป็นคนคือเขาอะค่ะมาใส่บ้านคนอื่นด้วยก็ไม่กล้าพูดกลัวเขาจะหาว่าแบบเราเรื่องมากหรือเปล่าวะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเรื่องนี้ไว้ยังไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นก็
ครับ
เดินออกไปเล่นในสวน
อืม
จนเดินไปถึงบ้านหลังเล็กอะค่ะ เขาก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงลูกแมวแบบนิ่วนิ่วนิ่วอะไรเงี้ย
ครับ
พี่บีก็ตามสไตล์คนรักแมวก็รู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องมีลูกแมวเกิดใหม่แน่ๆเลยว่ะ เขาก็เลยเดินดูรอบบ้านก็ไม่เห็นจนเดินอ้อมมาจนถึงแถวแถวบริเวณหน้าเรือนของเรือนหลังเล็กกันนะคะ
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงจากในเรือนว่า หาแมวหรอ
อา
อยู่ใต้บ้าน
อา
สว่างสว่างค่อยแวะมาดูเป็นเสียงผู้ชายนิ่งๆพี่บีก็ตอบรับตามภาษาว่า
อา ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมาดูนะคะแล้วก็แบบเดินออกมาเพราะหาไม่เจอแล้วเพราะมันยังเป็นแบบ มืดอยู่อะค่ะ
ครับ
จนพอ เย็นวันนั้นนะคะ พี่บีก็ เหมือนกลับไปดูอีกทีหนึ่งที่บ้านหลังนั้นก็เจอแม่แมวกับลูกแมวสีนวลๆ3ตัว
ครับ อืม
พี่บีเขาก็เลย อยากจะเล่นน่ะแต่ก็กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าไปจับตอนเนี้ยเดี๋ยวแม่แมวมันจะผิดกลิ่นก็เลยรอจนแบบค่ำๆหน่อยแม่แมวมันเดินออกไปเขาก็เลย ไปหยิบอุ้มลูกแมวมา
ครับ
จังหวะที่เขาอุ้มลูกแมวแล้วเล่นๆอยู่อะค่ะเขาก็ได้ยินเสียงจากในบ้าน
อืม
ว่า เอาไปเลี้ยงหน่อย
อืม
คนบ้านนี้เขาไม่ชอบสัตว์
ครับ
แค่นี้พี่บีก็ จะหันไปถามว่าเอาไปได้เหรอคะหรือยังไงก็เป็นเสียงหน้าต่างปิดพี่บีก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาต้องไม่ชอบสัตว์และคงไม่ชอบฉันด้วยที่ฉันมาแบบมาวุ่นวายที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พี่บีก็เลยบอกว่าค่ะค่ะได้ค่ะแล้วก็รีบออกมา ค่ะพี่บีก็รีบเดินกลับบ้านมาค่ะแต่ว่าเย็นวันนั้นอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านคุณแม่เพื่อนก็ไปงานศพพี่บีก็กินข้าวคนเดียวแล้วก็ขึ้นไปทำงานตามปกติค่ะ
อืม ครับ
คืนนี้เนี่ยอีกเช่นเคย นอนลงไป ตี 4กว่าๆเหมือนเดิม
อืม
เสียงเดิมมาอีกแล้วกึกกึกคือคือคือ
อืม
คราวนี้พี่บีด้วยความแบบโอ๊ยไม่ได้แล้วอะอยากรู้อะว่าเสียงอะไร
เออ
เป็นคน เปิดหน้าต่างออกไปเลยลุกไปเปิดหน้าต่าง
ครับ
ไม่มีอะไรเลยแต่เห็นบ้านหลังเดิมบ้านหลังที่มีลูกแมวอยู่แต่ความรู้สึกตอนเนี้ยจากตอนแรกที่เห็นว่ามันแบบน่ารักจังเลยบ้านคอตเทจไม้กลางสวนคราวนี้มัน
ครับ
รู้สึกขนลุกแบบเย็นทั้งหัวเหมือนใครเอาน้ำเย็นมาราดเลยอะพี่บีก็เลยรีบปิดประตู
เออ ครับ
รีบปิดหน้าต่างค่ะแล้วก็หันหลังพอหันหลังอะก็ได้ยินเสียงว่า
ครับ
เอาไปเลี้ยงหน่อย
โอ้โฮ
คนบ้านนี้ไม่ชอบสัตว์
เออ
พี่วีรู้ทันทีเลยว่ามันไม่ปกติเสียงมันไม่ถ้าจะลอยตามลมมามันก็จะต้องไม่เหมือนคนมาพูดอยู่หลังหูแบบนี้
นี่คือเสียงอยู่ในบ้านเลยนะ
คราวนี้ เสียงอยู่ข้างนอกค่ะเสียงอยู่ตรงหน้าต่างอะ
เออ โอ้โฮ
ที่แบบลอยๆอยู่อะค่ะพี่บี
เออๆ
เขาก็เลยแบบ ลงมาข้างล่างเลยทีนี้ ลงมาก็คือแบบ ลงมานอนห้องโถงเลย
ครับ
เช้ารุ่งขึ้นเดชะบุญเพื่อนพี่บีเดินทางจากใต้มาพอดี
อา
พี่บีเหมือนแบบโอ๊ยอัดอั้นตันใจมากไม่รู้จะพูดกับใครก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังหมดเลย
ครับ
เพื่อนก็เลยตกใจมากเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมแม่ให้แกไปนอนห้องนั้นน้อย
อา
นึกว่าแม่จะให้ไปนอนห้องเราทำไมแม่ให้ไปนอนห้องนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันตามภาษาเพื่อนพี่บีก็ถามว่าอ้าวน้าน้อยเป็นใครคือทำไมหรอมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็งงๆเพื่อนพี่บีก็เล่าให้ฟังว่าน้าน้อยเนี่ยเป็นลูกคนเล็กสุดของคุณยายเป็นลูกหลง
ครับ อืม ครับ อา
เป็นลูกรักที่แบบเกิดมาแล้วทุกคนตามใจหมดเลยค่ะแต่น้าน้อยเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะเด็กน่ารักหน้าตาดีโตมาเป็นหนุ่มก็คือเป็นคนหล่อ
ครับ
แต่น้าน้อยมีเรื่องนึงที่ไม่ปกติคือเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
อืม ครับ
โมโหร้ายและชอบรังแกสัตว์
อา
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ คุณแม่เนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังว่าน้าน้อยอ่ะชอบเอาจิ้งจกมาหักขามาสับขาแล้วปล่อยให้มันเดิน
โอ๊ย
พอโตขึ้นหน่อยอะค่ะก็เริ่มยิงนกจับนกมาหักปีกแล้วปล่อยให้มันบินจากระเบียงบ้าน
อืม อืม
มันก็ตกไปตายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่มันทำให้น้าน้อยเนี่ยต้องแยกเรือนออกไปอยู่เรือนหลังเล็กเพราะว่าน้าน้อยอะ
อา
ไปขโมยลูกหมา
ครับ
มาตัดหางแล้วหักขาลูกหมาเขาเขาก็จะแจ้งความจับ
โอ๊ย อา
แล้วคุณยายก็ออกไปปกป้องแต่ที่บ้านก็เริ่มไม่เอาละไม
ครับ
่เอาแบบไม่ให้
อืม
อยู่ด้วยละเขาก็เลยไปสร้างคุณยายก็ตามใจก็เลยไปสร้างเรือนหลังเล็กให้อยู่อะค่ะ
ครับ อา
ค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะ พอคุณน้าน้อยไปอยู่เรือนหลังเล็กอะมันก็แทนที่จะแบบดีขึ้นแต่เขาไปอยู่ในอาณาบริเวณของตัวเองเขายิ่งทำหนักข้อขึ้นก็คือ
ครับ
ถ้ามีแมวหรืออะไรอย่างเงี้ย เสียงแมวมีเองนะคะไม่ใช่เอฟเฟกต์
อื มๆๆๆๆโอ้โฮพอพูดถึงแมวปุ๊บจังหวะมาดีมากเหมือนให้คิวอะ
เสียงแมวมีเองค่ะ
เออๆ
<laughs> แมวมันเดินเข้ามาพอดี
ครับ
คือน้าน้อยอะค่ะเขาก็แบบเห็นแมวอะมาฉี่ใส่ของเขา
อืม ครับ
เขาก็ทุบมันจนฉี่ใส่รองเท้าอะค่ะเขาก็ทุบมันจนตายหรือว่าแบบบางทีอย่างเงี้ยเจอลูกแมวหรือเจออะไรเงี้ยก็เอาไปขังในโอ่ง
อืม อืม ครับ
จนมันตาย
เออ
หนักสุดๆเลยคือจับลูกแมวเพิ่งคลอดดองยาบอกว่าเป็นยาชูกำลัง
อืม โอ้ ผมว่าเขามีปัญหาทางจิตแล้วล่ะ
ใช่เมย์ก็รู้สึกว่าเขาฟังแล้วเขารู้สึกเขาไม่ปกติแต่คือสมัยนั้นอ่ะก็ไม่มีใครพาเขาไปรักษาหรืออะไร
เออ ครับ อืม
จนวันหนึ่งอะค่ะ ก็คือเราที่เคยบอกกันเนาะกรรมมันไม่เคยรอชาติหน้าค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
วันหนึ่งน้าน้อยขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก
อืม ๆ
ถูกรถกระบะที่หักหลบหมามาชนน้าน้อย
ครับ
แล้ว ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เหมือนตำรวจก็ไปขอข้อมูลว่าเฮ้ยทำไมถึงหักหลบมาชนคนเขาบอกว่า
อา
เขาเห็นหมาเขามาเห็นแต่หมาเขาไม่เห็นคน
ครับ
เขาก็เลยไม่อยากชนหมาเขาก็เลยหักมาแล้วก็กลายเป็นว่าอ้าวน้าน้อยตัดหน้ามาก็ชนน้าน้อยเข้าพอดี
อืม อืม
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าน้าน้อยอ่ะต้องตัดขาทั้งสองข้างตัดตั้งแต่เหนือหัวเข่าขึ้นมาเลยนะคะ
อื้อฮือ ครับ
น้าน้อยจากคนที่เป็นคนรูปหล่อเป็นแบบมีสาวปลื้มมีอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ต้องอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเขาเริ่มแบบปล่อยตัว
ครับ
เริ่มไม่สนใจตัวเองข้าวปลาไม่กินนะคะก็คือเขา
อืม
ก็เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าที่ตัวเองแบบไม่เหมือนเดิมเป็นพิการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ที่บ้านอ่ะก็เลยย้ายน้าน้อยจากเรือนของน้าน้อยอ่ะมาดูแลที่เรือนหลังใหญ่ ก็คือห้องที่ให้พี่บีไปนอนนี่แหละ
อา ครับ
ห้องตอนที่น้าน้อยอยู่เนี่ยเตียงของน้าน้อยอ่ะจะวางชิด หน้าต่าง
อืม
เพราะว่าที่บ้านต้องการให้ถ้าน้าน้อยอยากจะเปิดหน้าต่างออกไปชมวิวหรือถ้าเกิดวันไหนมันฝนตกฝนสาดน้าน้อยก็จะได้ปิดหน้าต่างได้เอง
ครับ
แต่ตรงจุดนี้ล่ะค่ะทำให้น้าน้อยเนี่ยเขาผูกคอตายกับเหล็กตรงหัวเตียงแล้วปีนห้อยตัวเองออกไปนอกหน้าต่าง
อา โอ๊ย ครับ
แล้วคือปกติเนี่ยถ้าความยาวของเชือกเลยเนี่ยเขาอาจถ้าเป็นคนที่มีขาเขา
อา
อาจจะ ขาประมาณถึงพื้นหรือสามารถปีนหน้าต่างขึ้นมาได้แต่เขาไม่มีขา
อืม ครับ
เขาก็เลยสิ้นใจก็คือที่
อืม
ตรงหัวเตียงอันนี้แหละค่ะ
โอ้โฮ เวรกรรมล้วน
แล้ว
ๆ นะ อืม
เล่ามาถึงตรงเนี้ย
ครับ
พี่บีเลยว่าเขารู้เลยว่าไอ้เสียงกึกกึกแล้วก็คืดคืดคืดทุกคืนที่เขาได้ยินอ่ะคือเสียงอะไร
อาๆ ครับ
ก็คือน่าจะเป็นเสียงตอนเตียงมันกระทบฝาไม้แล้วก็เสียงตอนที่เชือกมันห้อยระหว่างที่ก่อนน้าน้อยจะขาดใจอะค่ะ
อา ครับ อา ๆ
อ่ะ
ครับ
แต่ยังไม่จบ
อืม
เพราะว่าเราติดค้างกันอยู่ว่า ต้องเอาแมวไปเลี้ยง แต่ว่าตอนที่คุณบีเขาเจอเพื่อนอะโชคดีว่ามันยังเป็นตอนแบบกลางวันอยู่
เออ ครับ
คุณบีก็เลยว่าเฮ้ยทำยังไงดีสัญญากับเขาไปแล้ว
อืม
ว่าจะเอาแมวไปเลี้ยง
ครับ
เพื่อนก็เลยว่าอ่ะงั้นไปกันตอนนี้แหละ
อาๆ
ตอนกลางวันนี่แหละเพราะจริงๆเพื่อนก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่มีใครนอนห้องนั้นเพราะว่าทุกคนก็จะแบบได้ยินเสียงหรือได้ยินอะไรประหลาดประหลาด
ครับ
เขาก็เลยรีบไปเอาแมวมา
อืมๆ
แล้วก็เอามาเลี้ยงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 13 ปีเอาเข้ามาทั้ง4ตัวเลยแต่มันก็มีล้มหายตายจากไปบ้างระหว่าง
ครับ อา
ทาง13 ปีเนี่ยจะเหลือตัวเนี้ยตัวเดียวที่เขาถ่ายรูปลง
ครับ
Facebook แล้วบอกว่าเป็นแมวผีบอกที่เมย์ไปถามอะค่ะ
ผีบอกให้เอามาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
เอ อนะครับโอ้โฮเดี๋ยวนะคนที่มีจิตใจลักษณะแบบนี้เนี่ย จะไปโทษว่าจิตใจอย่างเดียวก็ไม่ได้แน่นอนว่าเขาต้องมีอาการอย่างอื่นด้วยนะครับอาการอ่ย่างอื่นที่ว่านี้มันต้องเป็นอาการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตเรื่องของประสาท
ใช ใช่ค่ะ
เออนะครับแต่ต่อให้มันมีอาการลักษณะแบบนี้อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ทำอะไรลงไปไม่รู้ตัว แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคจิตโรคประสาทอะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเวรกรรมเขาไม่สนใจตรงนี้นะ ถูกไหม
ใช่
เออเวรกรรมเขาไม่แยกแยะอยู่แล้วอะ
คือ เนี่ยว่าด้วยมันเรื่องนี้มันสอนหลายๆอย่างอะค่ะเรื่องของการเลี้ยงดูด้วยการตามใจแล้วก็เรื่องของ
เออ ครับ อืม ครับ
แบบเรื่องของการคือที่เมย์เอาเรื่องเนี้ยเข้ามาเล่าก่อนเลยอะ
อืม ครับ
จริงๆคือเมย์เป็นคน รักสัตว์
อืม
แล้วก็เลี้ยงแมวจรหรืออะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เมย์เห็นข่าวที่คนแบบรังแกหรือแบบทำร้ายเขาด้วยเหตุผลว่า
ครับ
เขามาฉี่ใส่เบาะรถเขามาข่วนเบาะรถเขามา
อืม อืม
วิ่งไล่ตอนเราขับรถมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งมันจะรู้สึกว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานอะ
อืม
เขาไม่มีทางรู้ดีเท่าเรา
ครับ
เขาไม่มีจิตสติสัมปชัญญะเท่าเราเพราะฉะนั้นงานที่เขาทำอะไรเราต้องมีสติให้มากกว่าเขาไม่ใช่
อืม
ไปทำร้ายเขาถึงขนาดฆ่าแกล้งเขาอะค่ะ
อืม คือเรารู้เรื่องมากกว่าเขาไอ้โอเคมันก็จะมีบางเคสนะที่ ขี่รถอยู่แล้วปรากฏว่าสุนัขที่มาไล่รถแล้วรถล้มก่อนหน้านี้เป็นคลิปมาไม่นานนี้เองนะ ปรากฏว่ามันเป็นสุนัขที่คนเลี้ยงเอาไว้อันนั้นก็ต้องโทษคนคนเลี้ยง
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ใช่มัน
เออ
ถูกต้องค่ะมันก็ต้องเป็นเรื่องที่แบบเราดำเนิน
ไม่ ครับ
คือเอากับคนแต่แบบคือเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ว่า
อืม ครับ เออคนเลี้ยงอะต้องรู้อยู่แล้วว่า สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเอาไว้เขามีลักษณะนิสัยยังไงถ้า สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นน้องหมาไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นคนเลี้ยงก็ต้องจัดการนะครับอย่างเช่นอ่ะไม่ให้ออกไปวุ่นวายไม่ให้ออกไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
ใช่ค่ะ
แต่มันกลับกั่นมันผิดกันกับสัตว์บางตัวที่เขาอาจจะมาขโมยอาหารกินขโมยข้าวกินเข้ามาในบ้านเราเขาไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันเป็นอาณาเขตของใคร
ใช
เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้การที่เขากำลังกินอยู่อ่ะมันเป็นการขโมยเพราะเขาแค่หิวถูกไหม
ใช่ค่ะ
บางคนแบบโหไม่ได้เลยนะโอ้หมาเข้ามาขโมยของไปตีมันไปทำร้ายมันอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ค่ะ ใช
เออผมว่าเราควรจะมีเมตตาธรรม
มัน
ติดตัวพอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมัน
เออ
คือเขาอย่างที่เมย์บอกเขาไม่ได้คิดได้เหมือนเราอ่ะ
ครับ
เขาก็เกิดมาคือเมย์เชื่อว่าการเกิดมาก็เป็นการใช้ชาติเขาก็ใช้ชาติของเขาในแบบนั้น
อืม อา ครับ อืม
อยู่
ครับ นะเรากำลังไม่ใช่เรื่องดราม่าเลยนะคุณผู้ฟังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้นะครับมันก็มีคนที่ ไม่ได้สนเลยว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยไม่เคยมาทำอะไรกับเขาเลยแต่ตัวเองอาจจะด้วยความเป็นจิตประเภทหนึ่งก็แล้วกันที่เห็นสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องไปทำร้ายมันต้องไปทรมานมันต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายนะ ผลสุดท้ายส่วนมากเลยนะเปอร์เซ็นต์ตามเรื่องเล่าที่เราได้ฟังกันมาตามสถิติเลยอ่ะ มักจะจบลงอย่างเช่น เหมือนกับสัตว์ที่เขาเคยทำอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่าเฮ้ย เวรกรรมเนี่ยมันสามารถทำให้คนคนนั้นถูกลงโทษตามสิ่งที่เขาได้ทำจริงๆ นะเวรกรรมฮะพวกนี้เวรกรรมมีจริงทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นล้วนๆเลยฮะ
ค่ะ อืม
ดีนะเรื่องนี้ดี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 จะได้รู้จักเรื่องของศีลต่างๆนะครับข้อห้ามต่างๆที่เราควรจะยึดถือเอาไว้ไม่ต้องอะไรมากศีล5ข้อเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ไอ้ข้อหนึ่งที่คนส่วนมากทำไม่ได้ก็คือเรื่องของสุราเมรยะนั้นยังพอเข้าใจได้แต่ถ้าใคร
ค่ะ
ถือศีล5ได้ครบเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม แต่ศีลข้ออื่นเนี่ยผมว่าสำคัญนะในการใช้ชีวิตประจำวัน เนาะ
ค่ะ
โอเคได้ครับคุณเมย์ทาสแมว <laughs> นะผมทาสหมา
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> คือช่วงนี้ไม่เห็นข่าวมันเยอะมากเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอยากเลือกเอาเรื่องนี้มาเล่าก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เยอะเยอะเยอะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่นะเขาก็มีหัวใจ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็มีชีวิตไม่ควรที่จะไปทำอะไรเขานอกจากสัตว์บางอย่างที่เรา ฆ่าเขาเพื่อกิน
แต่ถ้าสมมติมันเป็นแบบอย่างที่เมย์อย่างเมย์เป็นคนขับรถอย่างเงี้ยเมย์ก็รู้ว่าถ้ามันตัดหน้าระยะประชันชิดมันก็เป็นอุบัติเหตุที่มันเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆเหมือนกันอะไร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
นะครับก็ดูอยู่ที่เจตนา
ใช่
เนาะโอเคได้ครับคุณเมย์ยังไงขอบคุณมากๆสำหรับเรื่องนี้นะได้คติสอนใจอย่างดีเลยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ็คคะไม่มีอีกแบบอีกเรื่องสั้นๆได้ไหมคะ
ได้สิ
เกี่ยว คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ อันเนี้ยเจอกับตัวเองแต่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าจะเรียกว่าอันเนี้ยประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการเจอผีที่สุดอะจะเป็นเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็เกิดคือเรื่องนี้มันเกิดในจังหวัดใกล้ๆกับจังหวัดเรื่องที่เล่าไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ครับ
เป็นจังหวัดที่มี อุทยานประวัติศาสตร์ทางภาคกลางตอนบนละกัน
ครับ
แล้วโรงแรมเนี้ย เมย์เพิ่งมารู้ทีหลังว่าชื่อดังมาก
ครับ
ไม่แน่ใจพี่แจ็คเคยได้ยินเรื่องของโรงแรมที่เป็นเรือนไทยไหมคะของจังหวัดเนี้ย
อืมไม่แน่ใจว่าผมเคยฟังมาแล้วหรือเปล่าต้องฟังเรื่องของคุณเมย์ก่อน
คือเรื่องเนี้ยค่ะมันย้อนกลับไปเมื่อ16-17 ปีเลยแหละตอนเมย์เรียนอยู่มัธยม
อา ครับ
เมย์ไปเข้าค่ายค่ะที่จังหวัดนี้แล้วโรงเรียนเนี่ยให้เลือกไปนอนที่โรงแรมเนี้ยโรงแรมที่เป็นบรรยากาศแบบเรือนไทยอยู่ใกล้ๆกับอุทยานประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็เขาจะเป็นหมู่เรือนไทยเยอะๆแล้วก็ก่อนเข้าไปเนี่ยก็จะมีป้ายชื่อติดอยู่เป็นป้ายโรงแรมแล้วข้ามเหมือนข้ามสะพานเล็กๆเข้าไปก็จะเป็นหมู่เรือนไทยของเขา
ครับ อืม
ห้องที่เมย์ได้นอนเนี่ยก็คือ มันจะมี เตียง อยู่ประมาณเตียงที่นอนได้4 คนอ่ะอยู่ติดริมหน้าต่าง
ครับ
หัวเตียงติดหน้าต่างแล้วก็อีกเตียงนึงเนี่ยจะเป็นเตียงไม้ที่นอนเตียงเดี่ยวนะแล้วเห็นกระจกไม้แบบโต๊ะเครื่องแป้งไม้อยู่ที่ปลายเตียง
ครับ อืม
ค่ะ ซึ่งเตียงนั้นอ่ะไม่มีคนนอนเพื่อนเนี่ยทุกคนก็น่ากลัวเป็นแบบ
อืม ครับ
กระจกไม้เก่าๆเตียงเก่าๆก็เลยมานอนรวมกันหมดตรงที่เป็น
อา
ฟากที่หัวเตียงติดหน้าต่างนะคะ
ครับ
แล้ววันนั้นตามประสาเด็กค่ะก็เล่าเรื่องผีกันก่อนนอน
อืม อืม
แล้วระหว่างที่เล่าอะค่ะ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะหน้าต่าง
ครับ
ตึกแบบเคาะหนึ่งทีอะเหมือน
อา
แล้วเราก็คิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยจะเคาะได้ไงวะคือไอ้ซอกที่อยู่ระหว่างหน้าต่างเราอะมันแคบมากเลยอะมันแค่แบบคืบเดียวอะ
ครับ อืม
มันไม่มีทางที่คนจะยืนแล้วเคาะได้หรือ ถ้าจะโยนอะไรมาหรือนกจะบินมาชนอะมันก็เป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันกว้างแค่แบบคืบเดียวก็เป็นกำแพงอะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วอะค่ะตอนเมย์ก็ แต่อันเนี้ยเจอแค่อันนั้นอย่างเดียวเลยนะคะมาเป็นเสียงเหมือนคนเคาะแบบเตือนว่าแบบที่เราคุยกันเล่นกันเสียงดังเล่าเรื่องผี
อืม ครับ
เสร็จแล้วเมย์ก็มา จนโตเนี่ยค่ะเพิ่งมา search ในอินเทอร์เน็ตแล้วเพิ่งเจอว่าโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมแบบที่ยอดฮิตเลยที่คนจะเจอกันของจังหวัดนี้อะค่ะ
อืม ครับ อา
ก็เลยฝากเรื่องสั้นๆไว้อยากรู้ว่าน่าจะมีไม่แน่ใจว่าพี่แจ็คเคยได้ยินไหมหรือท่านผู้ฟังคนอื่นเคยได้ยินเรื่องของโรงแรมนี้กันหรือเปล่าแต่ว่า
ๆครับ อืม
ถ้า search ในเน็ตเนี่ย โรงแรมเนี้ยขึ้นมาเลยบรรยากาศแล้วเมย์ก็เพิ่งมาเห็นคือตอนนั้นอะตอนที่เจออะไม่รู้หรอกว่ามันเฮี้ยน
อา ครับ
เพิ่งมารู้ตอนผ่านมาสักแบบอยู่มหาลัยแล้วอะค่ะถึงรู้ก็ยังเอาไปเล่าให้กับเพื่อนๆที่เจอกันวันนั้นฟังว่าแบบสงสัยวันนั้นเราจะเจอจริงว่ะ
อืมๆ อืม ด้วยบรรยากาศด้วยแหละผมว่าพอบอกว่าเป็นแบบเรือนไทยเรือนไม้อะโอเคมันอาจจะไม่เคยมีคนตายอะไรในนั้นนะแต่ผมว่านะ
ค่ะ
ถ้ามันจะมาถ้าสมมุติว่าสิ่งเหล่านี้จะติดมา น่าจะมากับไม้
ค่ะ ใช่คือมันน่ากลัวมากคือแบบ
<chuckles> เออ เออๆ
คือเหมือนเมย์อะก็แล้วเมย์ก็เคยได้ยินคือที่เมย์ถามพี่แจ๊คเพราะว่าเมย์คุ้นๆว่าเมย์เคยได้ยินใน
ครับ ครับ
The Ghost เนี่ยแหละ แต่น่าจะหลายปีแล้ว
อืม ผมไม่แน่ใจเรื่องนี้
เมย์ก็ ยังเอาไปให้เพื่อนฟังอยู่เลยว่าเออ
เออ
โรงแรมนี้ว่าที่จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็บอกใช่ฟังแล้วที่เขาเล่าก็คือใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมๆ ครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคย
อา
เจอกันโรงแรมนี้ก็ เผื่อเม้นบอกว่าเคยเหมือนกันเพราะว่าเมย์ก็
อา ครับครับ
ไม่แน่ใจเลยค่ะเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
คิดว่าเนี่ยเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่แบบเจออะไรที่ใกล้เคียงกับการเจอผีที่สุด
เอออะเผื่อใครมีประสบการณ์นะครับที่น่าจะใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ที่นี่หรือเปล่าเราไม่ได้ระบุว่าเป็นที่ไหนนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเผื่อใครมีอะไรแบบเนี้ยมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะโอเคได้ครับคุณเมย์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
โอเค ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณเมย์
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ